Xiaomi จากสตาร์ทอัพเล็กๆ สู่ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีระดับโลก คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะครับว่า ในวันที่โลกเทคโนโลยีกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว มีบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ แห่งหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์ที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการมอบประสบการณ์เทคโนโลยีที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในราคาที่จับต้องได้ เชื่อหรือไม่ว่าสตาร์ทอัพแห่งนี้ปัจจุบันได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลก กลายเป็นแบรนด์ที่คนทั่วโลกรู้จักและไว้วางใจ นี่คือเรื่องราวของ Xiaomi ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ Xiaomi ในฐานะผู้ผลิตสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่า คุ้มราคา หรืออาจจะเคยเห็นอุปกรณ์สมาร์ทโฮมมากมายที่ใช้แบรนด์นี้ แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่น่าทึ่งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่เป็นเรื่องของแนวคิด กลยุทธ์ และวัฒนธรรมองค์กรที่น่าสนใจอย่างยิ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Xiaomi ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทแห่งนี้เติบโตได้อย่างก้าวกระโดด และเราสามารถนำเอาบทเรียนจากความสำเร็จของ Xiaomi ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งธุรกิจของเราได้อย่างไรบ้าง ข้อเท็จจริงพื้นฐาน เปิดประวัติ Xiaomi สั้นๆ แต่ได้ใจความ Xiaomi ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยกลุ่มผู้ก่อตั้งที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้า นำโดย Lei Jun หรือที่หลายคนรู้จักเขาในฐานะสตีฟ จ็อบส์แห่งประเทศจีน ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่สำหรับคนรวย แต่สำหรับทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้น Xiaomi ไม่ได้เน้นการโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบดั้งเดิม แต่หันมาใช้วิธีการสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรง ผ่านช่องทางออนไลน์และโซเชียลมีเดีย สร้างชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่ง และรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ โมเดลธุรกิจของ Xiaomi นั้นค่อนข้างพิเศษ พวกเขาไม่ได้เน้นการทำกำไรจากส่วนต่างของราคาฮาร์ดแวร์มากนัก แต่จะเน้นการสร้างรายได้จากบริการหลังการขาย ซอฟต์แวร์ และระบบนิเวศของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เชื่อมโยงถึงกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ Xiaomi สามารถตั้งราคาโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างน่าดึงดูดใจ ขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำกำไรได้ในระยะยาว สิ่งสำคัญอีกประการที่ทำให้ Xiaomi แตกต่างคือ ปรัชญาที่เรียกว่า Innovation for Everyone หรือนวัตกรรมเพื่อทุกคน พวกเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีควรจะเข้าถึงได้ง่าย และไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นี่คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกการตัดสินใจของบริษัท เคล็ดลับและวิธีการถอดบทเรียนความสำเร็จของ Xiaomi ที่นำไปปรับใช้ได้จริง หนึ่ง การฟังเสียงของผู้บริโภคคือหัวใจสำคัญ Xiaomi ไม่ได้สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วบังคับให้ผู้บริโภคยอมรับ แต่พวกเขารับฟังอย่างตั้งใจ และนำความคิดเห็นของผู้ใช้งานจริง มาปรับปรุงผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ ลองนึกภาพเวลาคุณซื้อของแล้วมีปัญหา ก็อยากให้บริษัทรับฟังใช่ไหมครับ Xiaomi ทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆ พวกเขาเปิดช่องทางให้ผู้ใช้งานแสดงความคิดเห็นผ่านฟอรัมออนไลน์ กลุ่มผู้ใช้งาน และโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะในยุคแรก ๆ พวกเขาถึงขั้นสร้าง Mi Fans หรือกลุ่มแฟนคลับที่ใกล้ชิดกับบริษัทมากๆ ซึ่งแฟนๆ เหล่านี้ก็เหมือนเป็นผู้ทดสอบและนักพัฒนาไปในตัว นำไปปรับใช้ในชีวิต เวลาคุณมีไอเดียอะไรที่อยากแชร์ ลองหาช่องทางสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือถ้าคุณทำธุรกิจเล็กๆ ก็ลองสอบถามลูกค้าของคุณโดยตรง การรับฟังอย่างเปิดใจจะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง หรือผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นได้เสมอ สอง. การสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงถึงกัน Xiaomi ไม่ได้ขายแค่สมาร์ทโฟน แต่พวกเขาขายประสบการณ์ โดยการสร้างผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทที่ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่สมาร์ทวอช หูฟัง ลำโพงอัจฉริยะ ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน อย่างเครื่องฟอกอากาศ หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ทุกอย่างสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Xiaomi ของคุณได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นอย่างนำไปปรับใช้ในชีวิต ลองคิดดูว่าอะไรคือแกนหลักหรือผลิตภัณฑ์หลักในชีวิตของคุณ แล้วผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่สนับสนุนแกนหลักนั้นล่ะ มีอะไรบ้าง เช่น ถ้าสมาร์ทโฟนคือแกนหลัก คุณอาจจะมีหูฟังดี ๆ ที่เชื่อมต่อกันง่าย มีแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่กล้องวงจรปิดที่ดูผ่านมือถือได้ การสร้างระบบที่ทำงานสอดคล้องกัน จะช่วยให้ชีวิตคุณเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม. น้อยแต่มากในการสื่อสารและการตลาด Xiaomi ใช้เงินไปกับโฆษณาแบบดั้งเดิมน้อยกว่าคู่แข่งอย่างมาก พวกเขาเน้นการสร้างกระแสแบบปากต่อปาก word of mouth ผ่านชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่ง และการรีวิวจากผู้ใช้งานจริง รวมถึงการใช้เทคโนโลยีการขายออนไลน์ที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงทำให้ลดต้นทุนทางการตลาดไปได้มาก นำไปปรับใช้ในชีวิต ในยุคโซเชียลมีเดีย การสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามเป็นสิ่งสำคัญมาก ลองแชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่คุณได้รับ หรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ คนอื่นจะเห็นคุณค่าและบอกต่อเอง ไม่จำเป็นต้องลงทุนมหาศาลกับการสร้างการรับรู้เสมอไป สี่. คุ้มค่าคือจุดขายที่แข็งแกร่ง Xiaomi สร้างสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีคุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคจำนวนมาก หันมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขา นี้คือการตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในวงกว้าง นำไปปรับใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของใช้ส่วนตัว หรือการวางแผนการเงิน ลองพิจารณาคุณค่าที่คุณจะได้รับ เทียบกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอ การได้สิ่งที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสม เป็นเรื่องที่ใครๆ ก็ต้องการ ห้า การปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ตลาดเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ Xiaomi แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว และตอบสนองต่อเทรนด์ใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีกล้อง การเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หรือการสร้างสรรค์ฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้กับซอฟต์แวร์นำไปปรับใช้ในชีวิต โลกเราไม่เคยหยุดนิ่ง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอ จะช่วยให้เราไม่ตกยุค และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น ห้า เทคโนโลยีคอมมูนิเคชัน ในยุคที่คนมีความเชื่อและศรัทธาในแบรนด์ทุกด้าน การเชื่อมโยงผู้บริโภคด้วยช่องทางออฟไลน์ที่ดิจิตอลเพื่อเพิ่มทางเลือก เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารและการตลาดทำให้คนมองเห็นคุณค่าและเชื่อใจมากขึ้นนำไปปรับใช้ในชีวิต โลกออนไลน์มีต่อโจทย์ประสิทธิภาพมาก ลองถามตัวเองว่า คุณสามารถเพิ่มช่องทางการเชื่อมโยงกับลูกค้าของคุณได้ที่ใดได้บ้าง และลองนึกถึงสิ่งใหม่ๆ ที่ทำได้ต่อไป ตัวอย่างในชีวิตจริง Xiaomi อยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คุณคิด ลองสังเกตสิ่งรอบตัวคุณดูนะครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi สมาร์ทโฟน Xiaomi เป็นที่นิยมอย่างมากในหลายประเทศทั่วโลก โดยสเปคที่แรงในราคาที่เข้าถึงได้ หลายคนเลือกใช้เพราะคุ้มค่า และสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ทั้งถ่ายรูป เล่นเกม ดูหนัง ติดต่อสื่อสาร Mi Band สายรัดข้อมืออัจฉริยะ นี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของ Xiaomi ในกลุ่มอุปกรณ์สวมใส่ทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการติดตามสุขภาพได้ในราคาที่ไม่แพง สามารถนับก้าว วัดชีพจร ติดตามการนอนหลับได้ ลำโพงอัจฉริยะมี smart speaker ลองจินตนาการว่าคุณสามารถสั่งให้เปิดเพลง ปิดไฟ ตั้งนาฬิกาปลุก ด้วยเสียงของคุณได้ นี่คือสิ่งที่ลำโพงอัจฉริยะของ Xiaomi ทำได้ ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ในยุคที่คุณภาพอากาศเป็นเรื่องสำคัญ เครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะมีประสิทธิภาพดี และเชื่อมต่อการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ กล้องวงจรปิด Mi Home Security Camera สำหรับใครที่ต้องการความปลอดภัย ก็สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดของ Xiaomi เพื่อดูภาพผ่านมือถือได้ตลอดเวลา หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Xiaomi อุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดบ้านได้อย่างดียิ่ง แค่ตั้งเวลาไว้ หุ่นยนต์ก็จะทำความสะอาดให้เองอัตโนมัติ นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ Xiaomi ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนทำให้เทคโนโลยีที่เคยดูซับซ้อนเข้าถึงยาก กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวและใช้งานง่ายขึ้น ข้อดีและประโยชน์ ใช้ความรู้เรื่อง Xiaomi ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ การทำความเข้าใจเรื่องราวความสำเร็จของ Xiaomi ไม่ใช่การอ่านเพลินๆ แต่เราสามารถนำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้จริง ดังนี้ครับ หนึ่ง. การมองหาคุณค่าแทนราคาในการตัดสินใจ
เมื่อเราเข้าใจหลักการของ Xiaomi ที่เน้นการมอบคุณค่าที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เหมาะสม เราจะเริ่มมองการใช้จ่ายของเราอย่างรอบคอบ แทนที่จะมองแค่ว่าอะไรถูกที่สุด เราจะมองว่าอะไรที่ให้ประโยชน์สูงสุดกับเงินที่เราจ่ายไป ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใช้ส่วนตัว การลงทุน หรือแม้แต่การเลือกเรียนคอร์สต่างๆ สอง. การสร้างชุมชนในทุกบริบท ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษา พนักงานออฟฟิศ หรือผู้ประกอบการ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง จะนำมาซึ่งโอกาสและความช่วยเหลือมากมาย ลองนึกถึงกลุ่มเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษา กลุ่มเพื่อนร่วมงานที่ช่วยกันผลักดันโปรเจกต์ให้สำเร็จ หรือแม้แต่กลุ่มลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์ของคุณ สาม. การรับฟังคือกุญแจสำคัญสู่การพัฒนา การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่ใช้งานผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรา คือหนทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การแก้ไขข้อผิดพลาด หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การรับฟังจะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง และเห็นโอกาสที่เราอาจมองข้ามไป สี่. การสร้างระบบ
ที่ทำงานร่วมกัน ลองคิดดูว่าในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่สามารถทำงานเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดระเบียบชีวิต การบริหารเวลา หรือแม้แต่การจัดวางข้าวของในบ้าน หากเราสามารถสร้างระบบที่ทำงานสอดคล้องกันได้ จะช่วยลดความยุ่งยาก และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างมาก ห้า. การปรับตัวให้ทันโลก โลกหมุนเร็วมาก การยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ อาจทำให้เราตามไม่ทัน การหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิด และวิธีการทำงานตามสถานการณ์ จะช่วยให้เราเติบโตและอยู่รอดในทุกยุคสมัย สรุปและข้อคิด บทเรียนอันล้ำค่าจาก Xiaomi เรื่องราวของ Xiaomi เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้จากวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การทำงานหนัก การเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภค และการไม่หยุดที่จะพัฒนา พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ จากสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่มีพนักงานไม่กี่คน Xiaomi ได้เติบโตจนกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก ด้วยการยึดมั่นในหลักการสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังเสียงผู้บริโภค การสร้างระบบนิเวศของผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกัน การเน้นคุณค่าที่คุ้มค่า และการสื่อสารอย่างชาญฉลาด บทเรียนจาก Xiaomi นั้นมีค่ามากสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหน หรือมีเป้าหมายอะไรในชีวิต การนำเอาหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเอง ธุรกิจ หรือแม้กระทั่งชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้นได้
จำไว้ว่า นวัตกรรมไม่ได้มีไว้สำหรับนักประดิษฐ์ หรือนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่นวัตกรรมคือการคิดหาวิธีการใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมเสมอ และทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมนั้นได้ เพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้ รับฟัง และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง Xiaomi ได้พิสูจน์แล้วว่า ด้วยความมุ่งมั่นและแนวคิดที่ถูกต้อง แม้แต่สตาร์ทอัพเล็กๆ ก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเองหรือยัง